ใส่ขอเสียงแฟนคลับบอยศิริชัยดังๆนะครับ
ขอเสียงแฟนคลับแอนอรดีนะจ้า
ดีใจหลายได้มาเห็นพี่น้องครับอันนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมหูจักบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
หูจักบ่
<laughs> บอค่ะ
เอ้ยแม่แล้วว่าบ้านยาว
เอาบ้านยาเตะโอ้ยาสวัสดีค่ะ
บอยศิริชัยหรือว่านายผู้กันปุริสายครับลูกพ่อศรีหาปุริสายครับหลานปูเคนหลานปูท่องศรีหลานหลวงปู่สมุพมมาบันเสือโกกนะครับมื้อนี้กับเต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อยมาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องต้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับเพราะว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนของพี่ของน้องเอาขออนุญาตประกาศครับพ่อใหญ่หำพี่น้องบ้านมีชัยตำบลหมูมนอำเภอ
ค่ะ อ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่จุดใดแสดงโตดวน เสือโกกล่ออยู่ ประตูด้านซ้ายวสันเอาผู้ใดนะครับพี่น้องบ้านมีชัยตำบลหมูมนนำหากันแล้วบัดนี้เมื่อนี้พี่น้องคนหลายนะฮะหน้าเวทีก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับพี่น้องยับเอากันนะฮะดีใจได้มากเห็นพี่น้องเข้ามาตุ่มมาหุ่มมาเบิงมาแง่งเอาลูกเอาหลานมาล่ำใจกันรอยผิดพลาดมองใดขออภัยพี่น้องจะต้องเป็นผู้แนะนำไปล่ำบันใดเมืองใดจะต้องประกาศว่าเป็นหมอลำจากเมืองมหาสารคามฉะนั้น
ค่ะ